สวัสดีครับ เดี๋ยวเอาที่ สวัสดีครับ พาไปถ่ายเครื่องบิน วัดพระธาตุ บินผ่านวัดพระธาตุ ของเที่ยวบิน เอฟ ดี สามหนึ่งแปดสามครับ ไทยเอเชีย เที่ยวนี้ บอกว่าครับ เอฟ ดี สามหนึ่งแปดสามเป็นยังไงนะครับ บินผ่านวัดพระธาตุได้ไหนครับ รู้สึกอย่างไรครับ ครับ อยู่ไหนครับ เอฟ ดี สามหนึ่งแปดสามครับ วันนี้ วันนี้ครับ วันนี้ อยู่นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ เอฟ ดี สามหนึ่งแปดสามครับ บินผ่านวัดพระธาตุนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับโอ้ ไปไหมครับ อยู่ไหนครับ ไปได้แล้วครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหม สวัสดีครับ กลับก่อนนะครับ โอเคครับผม เข้าเรียนได้แล้วครับผม สวัสดีครับวัดพระธาตุนะครับผม ไปได้แล้วครับผม ไปตรงนู้นนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีตักลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ